แต่ถ้ามันมานั่งเจอการตัดสินแบบพรีเมียร์ลีกแบบนี้เรื่อยๆและเต็มที่ก็ได้แค่ขอโทษแบบนี้บางทีความเสียหายมันเกิดขึ้นเนี่ยแค่จุดจุดเดียวมันอาจจะเป็นจุดแปรเปลี่ยนสำหรับฤดูกาลหนึ่งของแต่ละทีมไปเลยก็ได้ใช่ไหมเพราะเกมนัดนี้กับการตัดสินใจของผู้ตัดสินคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันทำให้ผลประโยชน์ที่จะกลับมาแต่ละสโมสรแม่งมหาศาลเลยนะเปรมถูกปะ
ครับอืม
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะถูกพูดถึงแต่ไฮไลท์จริงๆหลังจากจบเกมนัดนี้ไปก็คงเป็นเรื่องของบ๊อบบี้ฟิมิโน่นั่นแหละซึ่งมันสวยงามและคลาสสิกตรงที่ว่าบ๊อบบี้เองก็ได้ยิงไปเสมอให้กับทีมลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการยิงประตูสุดท้ายในแอนฟิลด์ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นพิธีอำลาที่จบลงด้วยไม่ถึงขนาดกระจืดแล้วก็มีพิธีอำลาให้กับ4ขุนพลนะครับของลิเวอร์พูลนั่นก็คือทั้งโรแบร์โตฟิมิโน่เจมส์มิลเนอร์นะครับนาบี้เกตาแล้วก็อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนหลายคนก็สงสัยว่าโอ้ทำไมสำหรับบ๊อบบี้ดูมันช่างเป็นการอำลาที่ยิ่งใหญ่แล้วไอ้สามคนที่ยืนอยู่บางทีดูเจือดๆไปเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ก็ดูคุณค่าดูความสำคัญก็พอแล้ว
เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วก็คือว่าอย่างพิธีการเมื่อคืนก่อนที่ไปเลี้ยงกันภายในสโมสรอีกอ่ะผมก็ได้เห็นเจมส์มิลเนอร์อยู่บนเวทีนะยืนร้องเพลงตบมือให้กับบ๊อบบี้อะไรด้วยผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในสปิริตซึ่งผมเชื่อว่ามิลเนอร์มันคงรู้ว่าทำไมบ๊อบบี้อ่ะแม่งถึงต้องได้รับสิ่งอย่างเงี้ยออกไปจากทุกๆคนถึงอยากจะจัดให้คนไหนก็น่าจะรู้เหมือนกันนะแฟนบอลทุกคนค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรฟอร์มตกก็ไม่ด่าเปรม
อืม ครับ ครับ อืม
ไม่มีใครว่าตอนบ๊อบบี้แม่งฟอร์มตกซึ่งมันตกชัดเจนนะแต่มันไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ๊อบบี้ฟิมิโน่นะเว้ย
ครับ
ใช่ไหมก็จะประมาณนั้นนั่นก็คือหนึ่งในเกมก็หลังจากที่ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บได้แค่คะแนนเดียวมันก็เลยทำให้โอกาสที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของลิเวอร์พูลเนี่ยคือมันปิดไปทุกประตูแล้วอะเหลือแค่ล็อกกลอนประตู
ทางเข้าเนี่ยมันแทบไม่มีละมันเห็นว่าแค่มันปิดแต่มันยังไม่ได้ล็อกก่อนแค่นั้นเองนะครับอ่ะมาเรื่องของแมนยูไนเต็ดเตะเคียงเวลาเดียวกับลิเวอร์พูล9นาทีแรกกาเซมิโร่กระโดดฟาดลูกนั้นไปปลดล็อกทุกอย่างแตกต่างจากเกมเยือนที่ผ่านมาพอสมควรเพราะแพ้ไบรตันแพ้เวสต์แฮมนัดเยือนมันก็เป็นของแสลงของแมนยูไนเต็ดซึ่งถ้าแพ้อีกเนี่ยมันเป็นการแพ้นอกบ้านมากที่สุดในลีกตั้งแต่ก่อนยุคพรีเมียร์ลีกที่ซ้ำไปแต่ก็เนี่ยได้ประตูเนี้ยของกาเซมิโร่เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างปลดล็อกเล่นง่ายทั้งที่ภาพรวมเนี่ยเกมลุกก็ยังหมาไม่เห่าเหมือนเดิม
ครับ
พลาดเยอะส่งบอลไม่ค่อยเข้าขากันโอ้จังหวะเข้าทำเนี่ยมีน้อย
ปีกขวาไว้ไงปีกขวา
เอาปีกซ้ายไปด้วยทั้งสองข้างเลย ปีกขวา วิ่งนำเขาอยู่ดีๆไปเกี่ยวให้มันออกข้าง ถ้าจะเลี้ยงหลบคู่แข่งสักคนมันจะตายหรือไงก็ไม่รู้นะ
พี่นั่งดูอยู่สองจอพี่ก็เห็นนะพี่ยังนั่งขำเลยมึงเล่นอะไรของมึงวะไออันโทนี่อ่ะ
ใช่ก็มันเนี่ยเสียดายค่าตัวไงทั้งอันโตนี่แล้วก็เจดอนซานโช
อ่าอ่า
ไอ้ซานโชนี่ก็ยึกยึกยักยักเนี่ยท่ามกลางความน่ารำคาญทั้งหลายแหล่เนี่ยมันได้กองกลางคือกาเซมิโร่กับคริสเตนเซนคอยคุมจังหวะสถานการณ์ไปซึ่งเกมเนี้ยบรูโน่แฟร์นันด์ก็โดนด่าเยอะนะทำบอลเสียเยอะทั้งจ่ายทั้งยิงอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยเนี่ยก็ได้กองคอยแบกไว้และที่แบกจริงๆคือกองหลังมันเล่นดี
อ่าอ่า อ่า อ่า
วิกตอร์ลินเลิฟหรือว่าฟารานลุคชอวันมิสก้าเนี่ยเกมรับถ้าไม่พลาดเลยละ DKR ก็ยังยอดเยี่ยมแล้วนั่นก็คือ3คะแนนที่โคตรสำคัญเลยพอรู้ผลการแข่งขันที่แอนฟิลด์เอริกเทนฮากก็บอกว่าเราได้ตามเป้าหมายแล้วก็บอกว่ามันเป็นมีสิ่งเดียวที่สมควรจะโดนตำหนิคือไม่สามารถจะปิดเกมได้อย่างเด็ดขาดคือควรยิงลูก2ลูก3แล้วก็ผ่อนคลายไป
จบไป
เนี่ย
อ่า
มึงยิงแค่เม็ดเดียวแล้วก็ปัสสาวะเหนียวจนหยดสุดท้าย